นั่งไปซีเมียนเพื่อนให้แม่ค่ะแม่ปูซักผ้าพี่แมกก่กำลังสุดพับอยู่ยังเขาเลยดูดฟุ้นให้แม่บบเท้าเหียนกวนไอ้พุ้มก็เลยจัดการลอกไว้วปั๊บต้องนิ่งก่อนสิไม,ม่งั้นพี่พุ้มเขาไม่ปล่อยนะท่อห้าหนุนนมพุ้มโอ้ยเห็นตูดด้วยอะไรคือกระสุนแมน ปั๊บนิ่งก่อนถ้าปั๊บไม่ดื้อไม่ไปกวนคนอื่นเขาก็จะไม่โดนล็อกตัวอย่างนั้นเนื้อล็อกไว้เลยพูมมแกซูเปอร์แมนเรอจะมาสู้กับพู่เกลิล <laughs> <laughs> ใช่ไหมเ <laughs> พชรเพชรอมปุ๊บปั๊บแอร์ซูเปอร์แมนพูมแอร์ดอกพู่เกลิลและตัวเขียว <laughs> เัไม่ด็ด้อก่มดิดะพุมแล้วภูมิเป็นตัวอะไร้จะทำให้ตัวครเฮเี้ยใครฮะใครนะภูมพุูมจะเป็นใครนะ เดยจะเป็นพนักงานทำความสะอาดะอนนัเป็นสีแดงแต่ทำความสะอาดให้หมดเลยอะปล่อยมันได้แล้วลูก แท็กทีมล่ะบอกให้ไอเพ็ดซอยล่ะอหาตัวซอยล่ะอเมื่อกี้คืเห็นขากันอยู่นาสองตันี่นติิมากัม่อกกันอยน่อเต